เป็นแฟนเก่าที่แปลว่าหมดเวลาของเราแล้ว และพอเขาจะไปมีคนใหม่ ก็ตามมาไล่ล่ายิงเขา หรือไล่ล่าทำร้ายเขา ทั้งหมดคือความเห็นแก่ตัวทั้งหมด คุณไม่มีสิทธิ์แล้วด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้สังคมมีภาพรุนแรงแบบนี้ แล้วมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะมันไม่ปกติ คือพี่ยังมองว่าความรักแบบนี้มันเป็นความรักที่รักแต่ตัวเองเนาะ วันหนึ่งที่เรารักใครอะแล้วเรายังทำร้ายเขา เรารักใครแล้วเรายังกระทืบเขา เรารักเขาแล้วยังนอกใจเขาอะพี่ไม่เรียกว่ามันเป็นความรัก เพียงแต่ในช่วงที่ผ่านมามันจะมีข่าวคราวที่ออกมาค่อนข้างชัดเจน แต่จริงๆแล้วใน Club Friday เวลาที่มีคนโทรเข้ามาเพื่อที่จะมาขอคำปรึกษา มาเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ได้รับฟังเนี่ย มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะคะ บางคนทำร้ายร่างกายกันถึงสะโพกหักอะพี่ไม่มองว่าแบบนี้เรียกว่าความรักพี่เรียกว่าความเห็นแก่ตัวดีกว่า เพราะไอ้ความเห็นแก่ตัวที่ว่านี้เนี่ยคือคิดถึงแต่ตัวเองอะจนลืมลืมนึกถึงความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง เขาเจ็บขนาดนั้นน่ะ เขาถูกทำร้ายขนาดนั้นน่ะ บางคนแค่ขอโทษแล้วจบอะแต่บางทีพี่ว่าเหตุการณ์ทั้งสองฝ่ายที่เกิดขึ้นนะ ทั้งฝ่ายผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ เอาจริงๆคือเฉลี่ยความผิดไปคนละครึ่ง คือเราเองก็ชิงให้อภัยไวไปอะทั้งที่อีกฝ่ายยังไม่ได้รู้สึกผิดด้วยซ้ำอะมีเยอะนะคะที่โทรมาแล้วบอกว่าเขาทำร้ายอยู่ตั้งหลายครั้งนะคะ แต่หนูก็ให้อภัยเสมอ พี่ไม่เชื่อว่าความอดทนจะหยุดคนเห็นแก่ตัวได้ ยิ่งพอเราอดทนกับคนเห็นแก่ตัว เขายิ่งเห็นแก่ตัวเองหนักขึ้นไปอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะต้องบอกกันว่าเราต้องปกป้องตัวเองนะ รักเขาพี่เข้าใจ แต่ต้องรักตัวเองมากๆเหมือนกัน มีคนเยอะมากค่ะแทบจะเรียกว่ายอมตายอะถ้าเกิดเขาพลั้งมืออะเราตายไปละ หมดลมหายใจไปละ แล้วเขามาเสียใจร้องไห้ขอโทษอะพี่ว่าคำขอโทษนั้นไม่มีความหมายใดๆเลย ในที่สุดรักกันต้องไม่ทำร้ายกันทั้งร่างกายและจิตใจ พี่ยังเชื่อเรื่องนี้เสมอ พี่กลับมองว่ามันคือข้ออ้างข้อหนึ่ง เพราะบางทีอารมณ์ชั่ววูบวูบบ่อยแฮะ วูบปั๊บตบ วูบปั๊บตบ วูบเสร็จปั๊บขอโทษแล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอะพี่มองว่ามันไม่ใช่ลักษณะของการชั่ววูบ คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ วันนี้เราพูดคำนี้บ่อยๆ จริงๆความหมายของมันอาจจะหมายถึงการรู้เท่าไม่ทันว่ามีคนถ่ายคลิปไว้ การที่อ้าวไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดว่ะบางทีคนที่โหอารมณ์รุนแรงตอนนั้นเนี่ยทำร้ายเขาอะเหมือนตัวเองใหญ่มากอะแต่พอจบที่สถานีตำรวจปั๊บดูตัวเองเล็กมาก หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ซึ่งเขาพูดกันภาษาชาวบ้านคดีผัวเมียบางทีตำรวจไม่รับแจ้งจริงๆตำรวจรับแจ้งนะคะแต่หลายๆครั้งเนี่ยพอดีกันปั๊บไม่เอาแล้วค่ะยกฟ้องยกฟ้องอ้าวยังไงอะก็ตอนแรกมาแบบกระเซาะกระเซิงมาเลือดกลบปากมาอย่างเงี้ยก็จะดำเนินคดีไงอ๋อไม่ต้องอะค่ะเดี๋ยวไม่มีใครหาเงินเลี้ยงเสร็จจบทุกอย่างมันก็เลยจะวนลูปไปที่แบบเดิม พี่ถึงได้บอกว่าเราโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าเรายังอยู่ในภาวะจำยอม ภาวะที่เราไม่ปกป้องตัวเองเลย ภาวะที่รักแต่เขาจนไม่รักตัวเราอะมันก็เลยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำๆ อย่างหนึ่งนะพี่ไม่ได้มองว่าทุกคู่พี่ว่าบางคู่และถ้าย้อนกลับไปพี่ไม่แน่ใจจริงๆว่าคนที่สามารถทำร้ายคนอื่นได้เขาเติบโตมากับครอบครัวแบบไหนเราต้องพูดคำนี้จริงๆมีเยอะมากนะคะที่เราได้ยินหลายๆคนโทรเข้ามาใน Club Friday คือตัวเองเป็นภรรยาที่ถูกสามีทำร้ายร่างกายแต่พอเราบอกว่าเฮ้ยงั้นต้องแยกย้ายแล้วนะอ๋อไม่ค่ะจะทนเพื่อลูกฮะทนเพื่อลูกแล้วก็เลยถามต่อว่าเวลาที่เกิดการทำร้ายร่างกายกันลูกเห็นไหมเยอะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าลูกเห็นแล้วก็บอกว่าแต่เขายังไม่รู้หรอกค่ะเขาเด็กเดี๋ยวก่อนเด็กต่อให้ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่เขารับรู้ความขัดแย้งนะคะเขารับรู้ความรู้สึกของการทะเลาะกันและเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรจะทนเพื่อลูกทนให้ครอบครัวมีกันอยู่ครบแต่เห็นพ่อตบแม่ทุกวันเราไม่รู้ว่าเรากำลังปลูกฝังอะไรลงไปในจิตใต้สำนึกของเด็กเด็กคนนั้นโตขึ้นอาจจะกลายเป็นคนที่เห็นว่าการทำร้ายกันคือเรื่องปกติเพราะเราชินมาจากบ้านหรือเด็กคนนั้นบางคนเป็นเด็กผู้หญิงที่เกลียดผู้ชายไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนสองคนยิ่งถ้าครอบครัวไหนก็ตามที่มีลูกต้องคิดเยอะๆเพราะลูกกำลังเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นครอบครัวลูกกำลังเรียนรู้ทุกอย่างที่พ่อแม่ทำอันนั้นหมายถึงคู่ซึ่งยังดำรงสถานะการใช้ชีวิตคู่นะคะยังไม่นับรวมถึงเป็นแฟนเก่าที่แปลว่าหมดเวลาของเราแล้วและพอเขาจะไปมีคนใหม่ก็ตามมาไล่ล่ายิงเขาหรือไล่ล่าทำร้ายเขาทั้งหมดคือความเห็นแก่ตัวทั้งหมดคุณไม่มีสิทธิ์แล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้สังคมมีภาพรุนแรงแบบนี้แล้วมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะมันไม่ปกติถ้ายังบอกว่ารักกันแล้วทำร้ายกันได้รักกันแล้วต้องให้อภัยกันในขณะที่บางเรื่องไม่ควรให้อภัยมันจะยิ่งสร้างความรุนแรงซ้ำๆเกิดขึ้นในบ้านเราและมันเป็นมรดกตกรุ่นค่ะจากรุ่นสู่รุ่นถ้าลูกๆเห็นวันหนึ่งลูกๆก็เสพติดความรุนแรง พี่ว่าวันนี้ลมหายใจของเราเปราะบางมากเนาะหายใจเข้าแล้วหายใจออกไม่ได้ก็จบแล้ววันนี้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างทั้งมวลของสิ่งแวดล้อมทำให้เราตายง่ายมากเอาจริงๆถ้าจะตายเพราะเชื้อโรคยังดีเพราะตายเพราะว่าคนที่เรารักและทำร้ายเราอะเคยมีครั้งหนึ่งเป็นเรื่องของเหตุการณ์ข่าวคราวแบบนี้ค่ะที่ลูกสาวถูกแฟนที่รักมากยิงวันนั้นคุณแม่ให้สัมภาษณ์ในข่าวช่องหนึ่งแล้วก็พูดว่าแม่งงมากว่านี่ลูกสาวแม่ถูกทำร้ายจากคนที่รักลูกแม่มากหรออ้าวไหนบอกว่ารักลูกแม่มากไงทำไมทำแบบนี้ล่ะในที่สุดทุกคนมีคนที่รักเขาเขาคือหัวใจของพ่อแม่ค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรารู้สึกว่าเราทุกคนคือหัวใจพ่อแม่เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรแย่ๆเพราะคนที่ร้องไห้หนักกว่าเราคือพ่อแม่นะไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนก็ตามทีคุณคือหัวใจพ่อแม่ทุกวัยไม่ใช่ว่าต้องเป็นเด็กๆเท่านั้นถึงต้องรอให้พ่อแม่ปกป้องเวลาที่เราโตขึ้นแปลกดีที่เรากลับไม่ปกป้องตัวเองตอนเด็กๆพ่อแม่ยังปกป้องได้นะคะบางทีเวลาเราโตขึ้นน่ะเราไม่ยอมปกป้องตัวเองเลยและยอมอดทนกับคนที่เห็นแก่ตัวและเสพติดความรุนแรงถ้าจะให้พี่ดึงสติพี่จะถามก่อนว่าน้องคิดว่าเวลาของเรามันไม่มีค่าหรอและมันคุ้มหรอถ้าเราจะยอมหยุดลมหายใจเพียงเพราะผู้ชายคนหนึ่งหรือคนที่เรารักคนหนึ่งทำร้ายเราซ้ำๆบางทีเราอาจจะต้องมีชีวิตอยู่อ่ะเพื่อลูกเพื่อพ่อแม่ที่รักเราไม่ใช่เอาลมหายใจสังเวยคนที่เรารักขนาดนั้นเพราะถ้าเป็นคนที่เขารักเราจริงๆเขาไม่ทำเราขนาดนั้นหรอก หรือเราเช่นกันค่ะ ถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน ก็อย่าใช้ประโยคหรือใช้คำพูดแห่งความรุนแรง จะบอกเลิกกันก็บอกกันดีๆ ภายใต้ความหวังดี ความห่วงใยในฐานะคนเคยรักกัน ไม่ใช่แปลว่าเลิกแล้วต้องด่า เพราะมันเยอะมากที่พี่บอกกับหลายๆคนว่าน้องวันนี้คนเราฆ่ากันง่ายนะ วันนี้เราต้องใช้สติในการปกป้องหัวใจตัวเองเยอะๆ อย่าปล่อยไหลกับคำว่ารัก คำว่ารักกับรักเขาเราต้องทน พี่ไม่เชื่อว่าเป็นแฟนใครต้องอดทน ถ้ามีใครมาพูดว่าเป็นแฟนเราต้องอดทน พี่จะหันไปถามเลยว่าไม่อายเหรอ ต้องให้คนที่เป็นแฟนเธอทนขนาดนั้น เฮ้ยรักกันต้องดูแลกันดี ไม่ใช่รักกันแล้วไปบอกให้เขาอดทน พี่ก็เลยอยากจะบอกให้กับหลายๆคนค่ะ ผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ผู้ชายเดี๋ยวนี้หลายคนก็ถูกผู้หญิงทำร้ายนะ มีเหมือนกัน ในที่สุดแล้วเราต่างคนต่างมีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน คำว่าต่อสู้ไม่ได้แปลว่าลุกขึ้นมาหยิบมีดคนละเล่มแล้วแทงกันตาย แต่คำว่าต่อสู้คือใช้สติปกป้องตัวเองให้ได้ ความรักคือเรื่องของใจ แต่ยังไงก็ต้องใช้สติเหมือนกัน